How they interpret this situation.
ต่อไปนะคะท็อตแนม
君の虜になってしま
อ๋อ อ่ะโอเคไปต่อได้ค่ะ
ไปต่อได้ อธิบายต่อได้
2-0
เรดโอ
เออ
เรดโอโอ้ยอ่านยากอ่ะพี่โต๊ดอ่านเลยน่ารัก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 
เออ อ่ะ โต๊ดเต็งเก็งบอลครับ
สวัสดีค่ะโต๊ดเต็งเก็งบอลค่ะวันนี้นะคะแพรก็เปิดรายการแทนพี่โต๊ดนะคะเพราะพี่โต๊ดเนี่ยด้อยมากๆในการทายผลบอลอ่อนจริงๆอ่อนจริงๆอ่อนจริงๆ
โหยหาความรักความเมตตา
แพรเดี๋ยวจะมายึดรายการเองแล้วนะคะเพราะว่าแบบเป็นคนทายแม่นเกือบทุกคู่เลย
อาทิตย์นี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วจริงๆนะ หัวค่ำวันเสาร์
อ่า
แมนเชสเตอร์เป็นสีแดงสีแดงไอเราก็เจ็บใจไม่พอแล้วตอนดึกโอ้โหทีมรักผู้พี่ๆมาโดนไบรตันยำแบบเรียกว่าหมดสภาพหมดสภาพ
อ่า
โหยหา
กะว่าคืนวันอาทิตย์เนี่ยคู่ที่เราทายไว้กะว่าจะชนะลอนดอนก็เป็นสีแดงอีกต่างหากโอ้โหอาทิตย์นี้เรียกว่าผมแบบ
ใช่
เขาเรียกว่าด้อยสมรรถภาพทางการทายผลจริงๆ
ด้อย โอเคค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะชนะ2-1
คู่นี้ก็คือแมนซิตี้นำไปก่อนครับผมแจ็คกิริตหม่งไปก่อนแต่ว่า
อืม
ช่วงครึ่งหลังเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ประตูจากลูกล้ำหน้าปัญหา
อ๋อ
สจวตแอดกินไม่เป่าครับแล้วให้ลูกนี้ได้ประตูไปซึ่งคาใจคนทั้งโลกจังหวะนี้ขยี้กันหน่อยพี่นุก่อนพี่นุว่า
ค่ะ
ล้ำเพราะว่ามันตั้งใจจะประคองบอลไง
ไง
อ่า
แต่บ้านใครก็ต้องดูด้วย
พี่อู๊ดว่าไงจังหวะนี้
<laughs> บ้านใครต้องดูด้วย
ล้ำล้ำล้ำยังไงก็ล้ำ
คือจังหวะการยืนของแรชฟอร์ด 100% ล้ำหน้าอันนี้ผมเห็นด้วย 100% ล้ำหน้า FA บอกไว้3ข้อครับคือถ้าผู้เล่นอยู่ตำแหน่งล้ำหน้าแล้ว 1 ไปบังทางการเล่นของผู้เล่นอื่นบังไหมถ้าบัง
ค่ะ
ล้ำหน้าข้อที่2บังการมองเห็นของผู้เล่นอื่นอย่างนี้ล้ำหน้าอันที่3ยืนล้ำหน้าแล้วมีผลต่อการตัดสินใจของผู้เล่นอื่น
ล้ำหมดเลย
แล้วหมดเลย
แต่ว่าหลายคนก็มองว่าอาคารจี้ก็หยุดวิ่งเองด้วย
อื
กองหลังแมนซิตี้หยุดวิ่งไปก่อนมันก็เดินเป็นลูกตีเสมอแล้วก็มาได้ลูกประตูชัยในช่วงท้ายเกมก็แมนยูก็พลิกนรกชนะแมนซิตี้ไปได้
ม
2-1
ต่อไปนะคะเป็นไบรตันชนะลิเวอร์พูล3-0เลยค่ะพี่
ครับ
โอ้โหเป็นอัปยศมาก
มันสุดยอดจริงๆนะอันนี้แพลทายผิดนะเพราะว่าแพลเชื่อมั่นในลิเวอร์พูลเพราะว่าเห็นชนะมาหลายนัดแล้วเนาะแล้วพอแบบมาเจอไบรตันเนี่ยไม่คิดว่าจะแพ้ไม่คิดว่าจะแพ้
เด็กของแถวนี้คิดไง
ไม่มีใครคิดว่าจะแพ้ เพราะว่า
ใช่
ด้วยรูปเกมแล้วเนี่ย ตอนแรกอ่ะด้วยรูปเกมแล้วแบบ ยังไงก็เหนือกว่า ชื่อชั้นทุกอย่าง
อืม
แต่สุดท้ายแล้วสู้ไม่ได้ อับอาย
ขายขี้หน้า
เหมือน
<laughs>
ลูกแรกเป็นความพลาดของโจเอลมาติฟที่ว่าจ่ายบอลพลาดแล้วโดนเขาเคาน์เตอร์
อืม
โดนเขาเคาน์เตอร์กลับมา 3-4 จังหวะแล้วก็ได้ประตูเลยลูกที่2เนี่ย
ค่ะ
ซอริมาร์คนเดียวแหวกตรงนั้นมีผู้เล่นลิเวอร์พูลประมาณ3คนอ่ะที่ห้อมล้อมอยู่อ่ะซอริมาร์ก็แหวกไปยิงได้ลูกสุดท้ายนี่สุดจัดเสียหมาเลยโกเมสจะเข้าบอลเร็วแต่ว่าโดนมหาเทพเวเบซูสกระดกบอลข้ามไปยิง
โห
ก็ 3-0 ไป
ต้องชมไบรตัน เราว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ไบรตันแม่งเล่นดี
อืม ต่อไปนะคะท็อตแนม
君の虜になってしまう。
ท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะแพ้อาร์เซนอล0-2 ค่ะ
คู่นี้เป็นคู่ที่เราพนันกันด้วย London is Red
ครั้งที่แล้วบอกว่าจะกินมะนาวนะคะแต่ว่าเหมือนไม่ใช่บทลงโทษอะเหมือนเป็นการเสริมสุขภาพวิตามินซีในมะนาวนี่มันเยอะมากเลยนะเผื่อที่จะไปพัฒนาการคิดการอะไรอย่างเงี้ยพัฒนาร่างกายของพี่โต๊ดให้
ใช่
เบาได้เบาแพลว
ดีขึ้น ในการทายผลบอลนะคะอาจจะช่วยได้ให้ตื่นตัวนิดนึงขอบคุณค่ะ
อี
เดี๋ยวแพรจะทำการป้อนมะนาวแบบน่ารัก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 
อ่ะ
อ่ะหนึ่ง
อ่ะ
เงยหน้าอีกหนึ่งสองสาม อ๋อ อ่ะโอเคไปต่อได้ค่ะ
ไปต่อได้อธิบายต่อได้
เค็มหรือเปรี้ยวคะ
ปนกัน <laughs> มะนาวส่วนนี้เค็มเค็ม อาร์เซนอลเนี่ยได้ประตูนำไปก่อนจากความผิดพลาดของฮูโก้โยริสเหมือนรับประมาณอย่างรับอะไรประมาณนี้แล้วบอลมันปิ้น
ค่ะ อืม
ยิงตรงปัดออกยิงกระชอกปัดเข้าต้องบอกอย่างนี้เลยลูกนี้
โอ้โห
บอลก็ปิ้นเข้าไปเองเป็นความผิดพลาดของฮูโก้โยริสโดยตรงเลยครึ่งแรก ท้ายครึ่งแรกมาตินโอเดการ์ดซัดไกลนอกกรอบเขตโทษได้ต้องนำ
เออ
2-0 ก็มีแฟนบอลลงไปเตะอารอนลำเดียวด้วย ไม่รู้ลงไปได้ไง ไอ้ผู้รักษาประตูที่ความจำน้อยเนี่ยคนนี้เพราะว่ามันลำเดียว
อ่ะ
ไม่น่าเล่นนะ
อ้าว
ก็สรุปลอนดอนก็ is red ไปอีกหนึ่งคู่ครับอาร์เซนอลชนะไปได้
ค่ะ
2-0 ผมทายผิดหมดเลยวันนี้ เดี๋ยวให้แพรวไล่ผลคู่อื่นหน่อย10คู่ที่เหลือ
อืม ไล่ผลคู่อื่นนะคะ
ไล่ผลคู่อื่นอันนี้
ท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะแพ้อาร์เซนอล0-2 ค่ะเชลซีชนะคริสตัลนะคะ1-0นิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะ1-0ฟูแล่มค่ะแล้วก็เบรนท์ฟอร์ด แพ้เอ้ยชนะ2
บอลมา 2-0
เรดโอเรดโอโอ้ยอ่านยากอ่ะพี่โต๊ดอ่านเลยน่ารัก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 
อ่ะ เอเวอร์ตันนะชนะแพ้ซัมตันไป 1-2 ไบรตันโฮฟอัลเบียนชนะลิเวอร์พูล
เออ
3-0 นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะเลสเตอร์ 2-0 วูฟชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด
ค่ะ
1-0 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะแมนซิตี้ 2-1 อาสตันวิลล่าชนะลีด
อืม
2-1 แพลวจบนอกเขียนภาษาไทยไม่ได้ภาษาอังกฤษนี่
โอเค โอ้ จบนอกเพราะจบอะไรคะ
นอกโลก ไป
โอเคต่อไปค่ะ อ๋อเติมของก่อนโอเคโอ้ยเสียงแห้งแล้วพี่โต๊ดไม่มีเสียงอาปาก โอ้ยเนาะ
ก็เดี๋ยวเนี่ยครับมาจบคลิปเนี่ยครับอีกไม่กี่นาทีนะครับก็ฟุตบอลไทยครับวันนี้เจอกับเวียดนาม ที่สนามโอ้โห ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับผม
เออ
เวลาจริงๆก็ทุ่มครึ่งนะ 19:30 น.ไปเชียร์กันเพราะว่าไทยไปเสมอที่สนามมีดินมา
ค่ะ
สนามไหนก็มีดินเนอะ <laughs> ชื่อสนามก็ชื่อสนามมีดิน
เออใช่ใช่หนูก็ว่างั้นแหละ
ตัวสนามมีหญ้าด้วย
อ๋อ
โอเคไปต่อค่ะ
เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย เชียร์กันให้ได้แชมป์ AFF Mitsubishi Electric ครับชื่อเรียกโคตรยากทุยทุยทุย ปากก็เปรี้ยวด้วย แชมป์อาเซียนครับแหละไทยเป็นแชมป์เก่าด้วยโค้ชปาร์คเนี่ยบอกเลยนะปาร์คฮังซอเนี่ยให้2คำเลยแม่งเก่งแต่น่ารำคาญ
ค่ะ อันนี้มันเกินสองคำอ่ะ
เป็น เหรอให้3คำเก่งแต่น่ารำคาญอะไรเงี้ย
เอามันสี่คำ
เหรอ
เออ
พอเหอะ
ค่ะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับโต๊ดเต็งเก็งบอลนะคะอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะถ้าอยากเห็นพี่โต๊ดโดนลงโทษหรือว่าแพรโดนลงโทษหรือว่าใครจะชนะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
เขาทำอย่างนี้คืออะไร
อยากทำอะไรก็คือคอมเมนต์มาเลยว่าอยากให้เราโดนแบบโดนลงโทษแบบไหนหรือว่าจะด่าหรือจะอะไรก็ได้เอามาเหอะเราอยากได้คอมเมนต์ค่ะ
อ๋อ ตุ๊ด
พอดีเมื่อกี้มีคนแกล้งค่ะผูกเชือกรองเท้าก่อนนะคะแป๊บหนึ่งมา
แล้วทำโทษค่ะ
ทำโทษต่อนะคะ
แล้วมือเมื่อกี้ทำอะไรมา
ผูกเชือกรองเท้าค่ะไม่เป็นไรหนูซักทุกปีซักทุกปี หมดแล้วค่ะทุกคน <laughs> หมดแล้ว
โอ้ย
วันนี้ได้วิตามินซีเต็มเปี่ยมนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไอ้เหี้ย โต๊ดเต็งเก็งบอลครับ